สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
รองมาจากไอ้รัฐมนตรีคลังเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องโดนปรับออกคนแรกเลย <laughs> โอเคนะคะโอ้โห บอกได้เลยนะคะต้องโดนปรับออกคนแรกเลยทำไมล่ะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาเขาอุตส่าห์โหวตให้เนาะไม่ว่าจะเป็นสายบิ๊กป้อมไม่ว่าจะเป็นสายประยุทธ์เนาะอุตส่าห์แหกโผแล้วก็โหวตให้เนาะเพื่อให้ชนะพิธาแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้ไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรอ่ะเนาะ ใช่ค่ะนายกรัฐมนตรีคะรัฐมนตรีคลังต้องโดนปรับออกใช่ค่ะท่านคะเพราะอะไรรัฐมนตรีคลังจะต้องโดนปรับออกดร.มัลลิกาเพราะว่าโฆษณาไว้ซะเยอะเลยค่ะไม่ตรงปกสักอย่างเลยค่ะและจนป่านนี้ดิจิตอลวอลเล็ตผ่านไป7เดือน ผ่านไป7เดือนนะคะจะครบไตรมาสที่3ของปีอยู่แล้วนะคะขณะเดียวกันก็ยังทำหาอะไรไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นปรับรัฐมนตรีคลังออกเถอะค่ะ โอเคดร.มัลลิกาเห็นตรงกันเห็นตรงกับท่านใช่ไหมคะท่านนายกใช่ไหมคะใช่ใช่แล้วดร.มัลลิการู้ไหมรู้อะไรคะแล้วไอ้รัฐมนตรีคลังมันชื่ออะไรเศรษฐีทวีไส้ค่ะท่าน <laughs> เศรษฐีทวีไส้ค่ะ รัฐมนตรีคลังชื่อเศรษฐีทวีไส้ค่ะโอเคนะคะค่ะค่ะอีตัวนี้ตัวเอกเลยค่ะค่ะปรับอีตัวนี้ไปเลยนะคะค่ะค่ะมันชื่อเศรษฐีทวีไส้ค่ะอุ้ย นะคะ ปรับตัวนี้ออก ดิจิตอลวอลเล็ตอาจจะได้แจกสักทีนึงโอเคนะคะค่ะค่ะโมไว้เยอะเลยนะคะ แล้วท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีรู้ไหมคะรู้อะไรดร.มัลลิกาท่านรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดจะปรับคนที่ผลงานเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องโดนปรับคนแรกเลย <laughs> รองมาจากไอ้รัฐมนตรีคลังเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องโดนปรับออกคนแรกเลย <laughs> โอเคนะคะโอ้โห บอกได้เลยนะคะต้องโดนปรับออกคนแรกเลยทำไมล่ะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาเขาอุตส่าห์โหวตให้เนาะไม่ว่าจะเป็นสายบิ๊กป้อมไม่ว่าจะเป็นสายประยุทธ์เนาะอุตส่าห์แหกโผแล้วก็โหวตให้เนาะ เพื่อให้ชนะพิธาแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้ไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอ ว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรอ่ะเนาะมึงต้องสำเนียกสักนิดนึงนะคะท่านนายกคะวิธีการสำเนียกง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆคือมึงอย่าทำให้ประชาชนต้องอายแค่นั้นแหละการเป็นนายกรัฐมนตรีคืออย่าทำให้ประชาชนต้องอาย มันอายตรงไหนอะดร.มัลลิกาก็ท่านไปขายผ้าขาวม้าผืนละ30 บาทแล้วขายไม่ได้สักผืนหนึ่งทั้งที่เสียค่าน้ำมันเครื่องบินไป50 ล้านน่ะตรงนั้นอายค่ะ อายอายค่ะ แล้วยังไงต่อวันที่ท่านไปดูไบไม่ใช่วันที่ท่านไปที่อาหรับ ปรากฏว่าจับมือกับเจ้าชายซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งปรากฏว่าใส่ถุงเท้าสีแดง ปรากฏว่าแล้วก็นั่งขาไขว้นะนั่งขาไขว้ไม่ว่าขาท่านจะยาวหรือขาท่านจะสั้นแต่ท่านก็ไม่ควรนั่งขาไขว้ต่อหน้ามกุฎราชกุมารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศเขา ท่านเข้าใจใช่ไหมคะ อ๋อเหรอเออค่ะซึ่งมันแก้อะไรไม่ได้แล้วล่ะมันผ่านไปแล้วล่ะท่าน มันผ่านไปแล้วล่ะแล้วท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีหนเดียวนี่แหละหนเดียวนี่แหละหนเดียวนี่แหละถ้าโดนปรับออกก็ไม่ได้เป็นอีกสักหนนั่นแหละ ใช่ค่ะนายกรัฐมนตรีคะรัฐมนตรีคลังต้องโดนปรับออกใช่ค่ะท่านคะเพราะอะไรรัฐมนตรีคลังจะต้องโดนปรับออกดร.มัลลิกาเพราะว่าโฆษณาไว้ซะเยอะเลยค่ะไม่ตรงปกสักอย่างเลยค่ะและจนป่านนี้ดิจิตอลวอลเล็ตผ่านไป7เดือน ผ่านไป7เดือนนะคะจะครบไตรมาสที่3ของปีอยู่แล้วนะคะขณะเดียวกันก็ยังทำหาอะไรไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นปรับรัฐมนตรีคลังออกเถอะค่ะ โอเคดร.มัลลิกาเห็นตรงกันเห็นตรงกับท่านใช่ไหมคะท่านนายกใช่ไหมคะใช่ใช่แล้วดร.มัลลิการู้ไหมรู้อะไรคะแล้วไอ้รัฐมนตรีคลังมันชื่ออะไรเศรษฐีทวีไส้ค่ะท่าน <laughs> เศรษฐีทวีไส้ค่ะ รัฐมนตรีคลังชื่อเศรษฐีทวีไส้ค่ะโอเคนะคะค่ะค่ะอีตัวนี้ตัวเอกเลยค่ะค่ะปรับอีตัวนี้ไปเลยนะคะค่ะค่ะมันชื่อเศรษฐีทวีไส้ค่ะอุ้ย นะคะ ปรับตัวนี้ออก ดิจิตอลวอลเล็ตอาจจะได้แจกสักทีนึงโอเคนะคะค่ะค่ะโมไว้เยอะเลยนะคะ แล้วท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีรู้ไหมคะรู้อะไรดร.มัลลิกาท่านรู้ไหมคะว่าถ้าเกิดจะปรับคนที่ผลงานเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องโดนปรับคนแรกเลย <laughs> รองมาจากไอ้รัฐมนตรีคลังเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องโดนปรับออกคนแรกเลย <laughs> โอเคนะคะโอ้โห บอกได้เลยนะคะต้องโดนปรับออกคนแรกเลยทำไมล่ะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาเขาอุตส่าห์โหวตให้เนาะไม่ว่าจะเป็นสายบิ๊กป้อมไม่ว่าจะเป็นสายประยุทธ์เนาะอุตส่าห์แหกโผแล้วก็โหวตให้เนาะ เพื่อให้ชนะพิธาแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้ไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอไม่สำเนียกสักนิดนึงเหรอ ว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรอ่ะเนาะมึงต้องสำเนียกสักนิดนึงนะคะท่านนายกคะวิธีการสำเนียกง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆคือมึงอย่าทำให้ประชาชนต้องอายแค่นั้นแหละการเป็นนายกรัฐมนตรีคืออย่าทำให้ประชาชนต้องอาย มันอายตรงไหนอะดร.มัลลิกาก็ท่านไปขายผ้าขาวม้าผืนละ30 บาทแล้วขายไม่ได้สักผืนหนึ่งทั้งที่เสียค่าน้ำมันเครื่องบินไป50 ล้านตรงนั้นอายค่ะ อายอายค่ะ แล้วยังไงต่อวันที่ท่านไปดูไบเอ้ยไม่ใช่วันที่ท่านไปที่อาหรับ ปรากฏว่าจับมือกับเจ้าชายซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งปรากฏว่าใส่ถุงเท้าสีแดง ปรากฏว่าแล้วก็นั่งขาไขว้นะนั่งขาไขว้ไม่ว่าขาท่านจะยาวหรือขาท่านจะสั้นแต่ท่านก็ไม่ควรนั่งขาไขว้ต่อหน้ามกุฎราชกุมารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศเขา ท่านเข้าใจใช่ไหมคะ อ๋อเหรอค่ะซึ่งมันแก้อะไรไม่ได้แล้วล่ะมันผ่านไปแล้วล่ะท่าน มันผ่านไปแล้วล่ะแล้วท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีหนเดียวนี่แหละหนเดียวนี่แหละหนเดียวนี่แหละถ้าโดนปรับออกก็ไม่ได้เป็นอีกสักหนนั่นแหละ